สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับช่วงเวลายามเย็นๆแบบนี้ ดรีม มอเตอร์ มีรถบรรทุก6ล้ออีก1คันที่จะมาบอกเล่าให้หลายๆท่านฟังรวมทั้ง FC ของ ดรีม มอเตอร์ และหลายๆท่านที่สนใจนะฮะวันนี้จะเป็นรถ6ล้อไซส์กลางเป็นตู้10บานนะครับลักษณะความของรถก็คือเป็นแบบนี้นะฮะแต่ก่อนที่ผมจะไปพูดคุยในเรื่องของตัวถังของรถนะครับผมขออนุญาตพูดคุยในส่วนของ หัวเก๋งของรถคันนี้นิดหนึ่งนะฮะรถคันนี้ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2557 เครื่องยนต์ 175 แรงม้า เป็นยี่ห้อฮีโน่นะฮะภาพรวมๆของรถคันนี้โอ้ผมก็มองดูแล้วผมว่าเป็นรถที่สวยหนึ่งคันเลยทีเดียวนะฮะ <coughs> สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นยอดนิยมในท้องตลาดนะครับสำหรับรถไซส์กลางเลยนะครับเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่ ดรีม มอเตอร์ ได้ทำการล้างการ renovate ใหม่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยดูนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะฮะ ผ้าหลังคานะครับอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆทุกรายการเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะเบาะก็ยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เรือนไม้พวงมาลัยผ้าปูพื้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารนะครับอยู่ก็จัดว่าอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับไม่โทรมเลยนะครับรถคันนี้ <coughs> เป็นรถ6ล้อเป็นตู้นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ใช้ในกิจการของตนเองนะครับไม่ใช่เป็นรถป้ายเหลืองเป็นรถป้ายดำเลยนะฮะในส่วนของหัวเก๋งเนี่ยสีสันก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบถูกเซ็ตออกมาจน ผมล้างกันออกมาก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะครับแต่รถมันสวยอยู่แล้วแล้วก็มีลู่ลมพร้อมนะฮะหน้ากระจังลูกค้าแต่งมาใส่เป็นโครเมียมมาก็สวยดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็มาในส่วนของตัวถังในส่วนของตัวถังเนี่ย จะเป็นตู้ลักษณะตู้10บานที่ไม่มีเสากลางนะครับความยาวของตู้อยู่ที่6เมตร40เซนก็คือวัดในความกว้างอยู่ที่2เมตร20ความสูงอยู่ที่2เมตร20ทุกท่านสังเกตดูไหมครับว่ารถคันนี้ทำไมในขณะที่ผมไม่ได้พ่นสีตู้เลยทำไมสภาพของสีตู้ยังดูสวยๆอยู่เลยตอนที่ลูกค้าไปซื้อเนี่ยนะครับ เขาต่อตู้ใหม่ให้กับลูกค้าเลยเขาต่อตู้ใหม่ให้กับลูกค้าเสร็จแล้วตู้ใบนี้ก็ติดสติกเกอร์ทับ ทุกท่านนึกออกไหมครับว่า ต่อใหม่เสร็จแล้วก็ติดสติกเกอร์ทับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมสีตู้มันถึงดูเรียบร้อยพอสติกเกอร์เนี่ยติดรอบทั้งคันเลยติดตึ๊บเลยนะครับ แล้วเวลาเราลอกสติกเกอร์ออกมาโอ้ทำให้สีสันของตู้เนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็สภาพของตู้เรามองดูข้างในทำไมไม่ถลอกทำไมมันมีรอยขีดรอยข่วนเนี่ยก็คือ มาจากลูกค้าเลยนะครับเนี่ยผมไม่ได้พ่นสีไม่ได้แต่งแต่อย่างใดก็คือลักษณะของตู้เนี่ย ตู้ใบนี้อายุประมาณ4ปีแต่ใช้งานมาน้อยมากทุกท่านเห็นไหมครับ ใช้ในกิจการของตัวเองเลยแล้วก็มองดูแล้วสภาพพื้นเนี่ยไม่มีแอ่นไม่มีแบบบุบสลายเลยนะครับมีสีถลอกนิดๆหน่อยๆเวลาเรียงของเวลาจัดพาเลทนิดหน่อยนะฮะภาพรวมๆของรถคันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีสภาพตู้เนี่ยผมให้เครดิตไม่ต่ำกว่า 70% เลยนะฮะยางนี้ยังนิ่มๆมือเพราะว่าลูกค้าไม่ได้จอดตากแดดเลยนะครับทุกท่านดูไหมฮะเห็นไหมครับเนี่ยยางอายุ4 ปีเนี่ยเวลาเราจับดูเนี่ยปกติเนี่ยถ้ายางที่มันถูกแดดถูกฝนเนี่ย จับเวลาจับที่ยางเนี่ยมันจะไม่นิ่มแต่รถคันนี้ยางนิ่มหมดเลยนะฮะ แล้วก็สีสันทั้งนอกทั้งในเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ สภาพ ล้อยางเป็นยางที่ ยางดอกเต็มๆอยู่เลยนะครับยางนี้เต็มทั้งหมด6เส้นเลยแล้วก็ในส่วนของคัสซีนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายคัสซีให้ดูนิดนึงเห็นไหมครับ สภาพของคัสซีเนี่ย ยังสวยปิ๊งอยู่เลยนะฮะยางนี่เป็นรู้สึกจะเป็นไฟสโตนทุกเส้นเลยนะครับเป็นยางอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็กระทะล้อเนี่ยชุบให้ ติดรถมาอย่างดีเลยนะครับ ภาพรวมๆในส่วนของช่วงล่างนะครับผมเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้เนี่ยแต่ <coughs> ผมก็คงเช็คจาระบีลูกปืนล้อเป็นปกติของ Dream Motor อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า รถทุกคันก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยเราจะต้องเซ็ตให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเพียงแต่ว่าเราล้างเสร็จเรียบร้อยเรายังไม่ได้ทำในส่วนของช่วงล่างแต่เราเล็งดูแล้วว่าช่วงล่างนี้ก็ยังสภาพดีๆอยู่เห็นไหมครับอันนี้ภายในประตูท้ายด้านในของตู้เห็นไหมครับสีปิ๊งๆเลยแต่ด้านในเนี่ยไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับเนื่องจากการใช้งานน้อยการถูกวัตถุขีดวัตถุกระแทกเนี่ยมันจึงไม่มีเพราะฉะนั้นสภาพโดยรวมๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมค่อนข้างที่จะ ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับซื้อรถมือสองได้ตู้อยู่ในสภาพนี้ไม่ค่อยเจอนะครับตู้10 บานส่วนใหญ่เจอเนี่ยจะสภาพค่อนข้างที่จะ สาหัสพอสมควรนะฮะประตูนี้ไม่มีตกเลยเปิดค้างไว้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่มีตกไม่มีแอ่นเลยนะฮะบานพับนี่แน่นๆเลยนะฮะ เนี่ย มันไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยเพราะลูกค้าปิดประตูตลอดนะฮะน้อยมากที่ลูกค้าจะได้ใช้งานผมคุยกับลูกค้าแล้วรถคันนี้วิ่งกันเนี่ยอยู่4 ปีเนี่ยเห็นลูกค้าบอกผมว่าวิ่งไม่ถึง10,000 กิโลนะฮะที่เหลือเนี่ยเป็นไมล์เก่าที่สะสมมาจากเจ้าของเดิมในส่วนของตัวรถเนี่ยวิ่งน้อยมากนะครับยางทุกเส้นนี่โอ้โหเห็นแล้วก็ยังตื่นตาตื่นใจกับเขานะครับการระบบการขับเนี่ยขับมาก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวให้น้องเข้ามาถ่ายหัวเก๋งฝั่งนี้ให้ดูนิดนึงนะครับด้านในนะฮะเห็นไหมครับ อันนี้คือเรื่องราวของหัวเก๋งที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เรามองดูเมื่อสักครู่เราถ่ายจากฝั่งขวามาดูฝั่งนี้นิดนึงเห็นไหมครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็พร้อมใช้งานจริงๆยางปูพื้นเนี่ยนะฮะเอามือจับเอามือสัมผัสได้เลยนะครับเราเช็ดเราทำความสะอาดให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับว่า เครื่องยนต์175แรงคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะฮะ นะครับ สภาพของเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับเรามาดูกันเห็นไหมฮะ ไม่มีตรงไหนที่เป็นรอยเยิ้มไม่มีตรงไหนที่ มีแป๊บรั่วโอลิงฝาวาล์วก็ยังดีอยู่ประเก็นฝาสูบทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะครับ เนี่ยฟรีปั๊มทุกอย่างก็ยังดีหม้อน้ำก็ยังเป็นของแท้ของเดิมอยู่นะครับสภาพของเครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะแผ่นกันร้อนก็ยังสวยๆอยู่นะครับอาจจะมีขาดบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุขัยของเขาแต่รายการหนักๆนี้ไม่มีเลยตะเข็บทุกอย่างนะครับเดินมาจากโรงงานเนี่ยมายังสวยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยตะเข็บท่านเห็นไหมครับตามไฟที่ผมเลเซอร์ที่ผมส่องให้ดูเนี่ย อันนี้คือแนวตะเข็บที่มาจากโรงงาน สวยมากเนี่ย ฟอยล์กันร้อนก็ยังสวยงามนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับตะเข็บทุกอย่างยังแจ๋วเป็นเส้นเดิมมาจากโรงงานอันนี้คือกันสนิมที่พ่นมาจากโรงงานซึ่งมาตรฐานของฮีโน่อยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยเวลาน้ำสาดเข้าไปติดเนี่ยเขากันรอยตะเข็บอะไรเรียบร้อยน้ำไม่สามารถเข้าได้นะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ภาพรวมๆของเครื่องยนต์แล้วก็ภาพรวมๆของหัวเก๋งนะครับจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยน้องถ่ายให้ดูยางนิดนึงครับเห็นไหมครับสภาพของยาง ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับผมให้ค่ายางนี่ประมาณ 80-85% เลย นะฮะภาพรวมๆของยางถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ตู้ก็ หน้าโปรก็เป็นฟูกนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบไฟทุกอย่างมีบันได ไต่ขึ้นไปเช็คไฟหลังคาด้วยนะครับถ้าสมมติว่าไฟมีปัญหานะฮะ ระบบคลัตช์การขับก็สมบูรณ์แบบที่ขับมานะครับแต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่ Dream Motor ก็ต้องเช็คให้ลูกค้าให้พร้อมในวันที่จะส่งมอบรถนะครับรถพร้อมๆสวยๆแบบนี้นะครับ Dream Motor ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 800,000 บาทถ้วนนะครับ 800,000 บาทถ้วนสำหรับรถสภาพแบบนี้ยางเต็มแบบนี้ล้อชุบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ที่ 0816577048 เบอร์ผมนะครับชาญชัยนะฮะถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจในเรื่องราวของเงินสดก็พรุ่งนี้ก็มารับรถกลับได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าจะจัดไฟแนนซ์เราก็มีทีมงานของไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกให้นะฮะหลังจากที่ส่งมอบรถไปแล้วเนี่ย Dream Motor ก็มีการรับประกันอยู่ทั้งหมดนะครับเกือบทุกรายการมีอยู่2รายการที่ Dream Motor ไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งนะฮะ2รายการนี้ Dream Motor ไม่ได้รับประกันนอกนั้นนะครับ1เดือนเต็มทุกรายการนะฮะสนใจทักทายกันเข้ามานะครับรถคันนี้จอดรอเจ้าของตัวจริงอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ของผมนะครับแล้วก็ <coughs> ท่านใดที่มีรถสวยๆแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ย ถ้าจะขายนะครับก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ของผมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0816577048 สำหรับคลิปในการแนะนำ6ล้อไซส์กลางตู้10บาน6เมตร50สวยๆในวันนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับพบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ